คือเดี๋ยวนี้ต้องหาเรื่องเถียงแล้วครับ ไม่ใช่หรอก คืออยู่ด้วยกันบ่อยไง อยู่ด้วยกันนานเข้านานเข้ามันก็ ไม่มีเรื่องจะพูดกันก็เลยหาเรื่องเถียงครับ เขาบอกซ้ายเราบอกขวาดีกว่าเผื่อจะมีอะไรที่มันต้องขบคิดกัน ผมชมเขาตลอดแหละ ชมจนเขาไม่เชื่อเนี่ย ตอนนี้คืออยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเรื่องนี้เขาทำการบ้านเยอะมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วมันก็ออกมาดีจริงๆ ดีมากๆเมื่อคืนนี้ เขาตบกันในห้องน้ำครับ ฉันชื่อบุษบาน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 ะฮะ ในผับใช่ไหมครับ แต่ว่าคืนนี้ไม่ได้ตบใครนะครับ คืนนี้เรามาดูวอลเลย์บอลไทย ตบวอลเลย์ดีกว่าครับ